รอดูกันว่าจะเป็นยังไง จะได้เจอหนูอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เอออ๋อเหรออาจจะมี
แต่ก็ตื่นเต้น
เซอร์ไพรส์เหรอ
ไม่รู้อาจจะไม่มี หรืออาจจะมีก็ได้ มันเป็นปริศนาไง เพราะว่าตอนหนูเดินเข้ามาในงานคือทุกคนเดินมาเลยบอกว่า
เออ
จะตายอีกไหมจะร้องไห้อีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือ
เออ
เขาเป็นปริศนาอยากให้ทุกคนเข้าไปดูในโรงอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ว่าหลังๆก็วันนี้ก็มาร่วมยินดีกับพี่ๆเขาด้วย
มาร่วมยินดี เพราะว่าอยู่ด้วยกันมาประมาณ 8-9 ปี ก็ต้องมาร่วมยินดีกันใช่
เออ แล้วคนข้างๆล่ะคะคนข้างๆมาทำอะไรคะวันนี้
ครับ ผมมาหาเครือข่ายเพื่อที่จะประกาศว่าผมฟ้องแน่ๆนะ
ก็จะมาหาพี่ๆเลย
ได้เข้าเรื่องก่อนเลยเหรอตอนนี้
เออ
อะไรครับ
สามเรื่องหนักเลยเข้าเรื่องเลยเหรอ
ครับผมเข้าเรื่องเลยนะครับรวบรัดตัดตอนเอาเอ็นเกตอย่างเดียวครับตอนนี้
เออ
เอาพูดถึง
พูดถึงที่เรื่องที่โพสต์เลยว่า
เธอจะฟ้องใคร
อ่า
ครับ
สรุปแล้วยังไง
มีคนทักมายังไง
เออ
ครับ
อ่า
ทักมาขอโทษคือประเด็นแรกอะตอนแรกผมยังใจ
ทักมาขอโทษค่ะ
อ่า
เออ
แต่คนนี้เขาขอให้ฟ้อง
ไม่ใช่คือตอนแรกอ่ะเราอะจะไม่ได้ฟ้องเพราะกันก็ไม่ได้อยากฟ้องเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นตาสีตาสาอาจจะไม่มีเงินอะไรอย่าง
อ่า
พ่อจ๋าแม่จ๋าทั้งหลาย
เงี้ยใช่ไหมคะ อ่าไม่ใช่แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าเขาด่าแรงไปหน่อยบางทีเขาพูดถึงบุพการีเราหรือว่าอาจจะแบบไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันมีคำพูดที่มัน
ครับ
ไม่ควรพูดอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยปรึกษาพี่ทนายเขาก็บอกหนูเลยว่าได้ไม่ต่ำกว่าคนละ800,000นะ
เออ โอ้ย
อืม
เออเขาบอกหนูอย่างนี้เลยแต่หนูก็ไม่รู้หรอกว่าหนูจะเอาเท่าไหร่แต่หนูรู้สึกว่าอยากให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาด่าเราอ่ะมันมีมูลค่านะแล้วเราก็มีมูลค่า
อืม
ในตัวศิลปินเราก็มีมูลค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
การที่เราด่าแรงเกินไปอาจจะมาขอโทษตอนสุดท้ายแล้วแบบป่วยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
อืม
ครับผม
เออ
โกรธไหมพี่การ
อะไรนะครับ
โกรธไหมหรือยังไงที่เขามาด่า
ไม่โกรธสักนิดเลย
อ่า
คือเราอย่างเงี้ยดีกว่าครับ เราอยากให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจแล้วก็เป็นเคสตัวอย่างเพราะว่าตอนนี้มีความท้าทายของผมว่า
ค่ะ
ไอ้การยังไงมันก็ไม่ฟ้องถ้ามันฟ้องมันฟ้องนานแล้วเพราะกรณีนี้มันเกิดมานานแล้ว
อืม
เราก็เลยอยากให้รู้ว่า เราทำจริงๆนะถ้าเราจะทำจริงๆเราไม่อยากทำร้ายใครแต่ว่า
เราบอกเขาไปแล้วว่าเลิกด่านะถึงพ่อแม่
อืม
ใช่
ด่าตัวการได้แต่อย่าด่าถึงพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
มีผู้โชคดีเยอะไหมที่แบบว่าเรา
ผู้โชคดี10รายแรกครับ
สิบ
เออ
วันที่
ลาย
13นี้เริ่มเชือดเซ็นเอกสารปุ๊บหมายออกทันที
ศุกร์ 13ค่ะเป็นวัน
เออ
ส่วนใหญ่เป็นคนวัยไหนที่แบบ
ศุกร์
โอ้โห วัยนุ่นเลยครับผม60อัพ
อ่า
ใช่ครับเราไม่
แต่เขาบอกเขาป่วยเขาหัวเส้นเลือดในสมองเขาจะแตกอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
อะไรนะครับ ไม่เป็นไรครับเราจะรักษาเส้นเลือดให้เขาเองผ่านการมอบหมายสารเขาผมเชื่อว่าเขาจะหายทันที
เออ
นะครับแล้วก็เรารู้สึกแค่ว่าไม่รู้ว่าเขาป่วยจริงหรือป่วยไม่จริงแหละแต่ในสิ่งที่เขาทำเราอยากจะให้รู้ว่าในสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดมากๆ
เออ
เพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยคือสิ่งที่สูงที่สุดสำหรับชีวิต
อ่า
ใช่ครับเรารู้สึกว่าแล้วก็จะมีคนมาคอมเมนต์เราว่า เรื่องแค่นี้เองทำไมต้องฟ้อง
อืม
ผมเพิ่งรู้วันนี้ว่าการด่าพ่อด่าแม่มันเป็นเรื่องแค่นี้เองเหรอ
มันมีทั้งคนที่ inbox เข้ามาใน
ใช่ครับ
เพจที่น้องเขาไม่ได้เห็น
ครับ
บางทีเพราะว่าการไม่ได้เล่นเพจซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะแต่หนูก็จะเป็นคนเห็นหรือว่าแบบมันก็จะมีคำพูดที่แรงอยู่อะไรอย่าง
อ่า
ครับ
เงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบมันผ่านมานานหลายเดือนแล้วแหละเราก็แบบไม่ได้คิดว่าจะไปฟ้องหรืออะไร
ครับ
จนวันหนึ่งพี่เขาทักมาว่ามันอาจจะแรงไปนะเราลองดูลองฟ้องดูไหมเพราะว่าเพื่อให้เขาเห็นเพราะว่าบางคนเขาก็ทักมาหาหนูว่าไม่กล้าฟ้องหรอกฟ้องไม่เป็นหรอกไม่รู้จักใครหรอกจริงๆรู้จักนะคะคือถ้าเรามีเงินทุกอย่างมันง่ายมากถ้า
ครับ
อ่า
เราจะทำนะคะแต่คราวนี้พอเรารู้สึกว่าพี่เขาน่าจะไม่มีเงินมาจ่ายหรอกแต่พอวันนี้เราบอกให้เขาหยุดเขาไม่หยุดเราก็เลยขออนุญาต
อ่า
ไม่รับคำขอโทษขอเป็นเงินสดเท่านั้น
ก็คือคำขอโทษไม่มีผลใครที่ส่งมา
ใช่ ไม่มีตอนนี้ไม่มีค่ะ
ไม่มีผลครับ เราถือว่าเราใจแข็งแล้วก็เราให้โอกาสมานานแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่า ในทุกครั้งที่เราโดนด่าเราโดนด่าคำพูดแบบ หยาบมากๆเราไม่ได้โดนด่าแค่บูลลี่ต่างๆคือมันกระทบกับ การงานเราไปทั้งหมด
อืม
แล้วก็เวลาเราออกช่องไหนเขาก็จะตามไปด่าด้วยคำพูดที่มันไม่ดีแล้วเขาก็ยังประโทษเราต่างๆนานาว่าเราเป็นคนเริ่มก่อนทั้งที่ถามว่าผมเริ่มก่อนไหมผมออกมาเตือนมากกว่าผมออกมาเตือนด้วยความหวังดีแต่ว่าเขามองไม่เห็นประโยชน์ในคำพูดของเราแล้วเขากลับใช้ประโยชน์ตรงนั้นน่ะ เอาลงกลุ่มบ้างเอาลงกลุ่มของเขาแล้วเพื่อให้กลุ่มของเขาทุกคนในกลุ่มมาโจมตีเราตามโจมตีเราทางเพจต่างๆทางช่องต่างๆทางละครทางอะไรอย่างเงี้ยครับเรา
แต่จริงๆเราไม่ได้กลัวนะแต่แค่มันมีคำพูดบางคำพูดที่เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคเฉยๆ
คือถามว่าเรากลัวไหมเราไม่กลัวหรอกครับแต่เรารู้สึกแค่ว่าเราอยากจะสั่งสอนให้เป็นเคส by เคสให้เขาได้รู้ว่าในสิ่งที่เขาทำมันผิดและในสิ่งที่เขาทำอ่ะบางคนหลายๆคนตอนนี้ยังคิดว่าในสิ่งที่ทำมันถูก
อ่า
แล้วเขาก็ยังมาต่อรองกับเราว่าคุณก็ลองไปขึ้นศาลดูสิลองดูสิว่าคุณกับ
ผม
ผมอ่ะใครจะชนะ
อ่า
ซึ่งพรบคอมคุณผิดตั้งแต่มาคอมเมนต์ด่าเราแล้ว
เออ
ใช่ครับ
อันนี้เบื้องต้นแบบมูลค่าความเสียหายแล้วฟ้องไปเนี่ย10รายแรกเนี่ยประมาณเท่าไหร่ประเมิน
ยังไม่รู้
กี่ล้าน
มีน่าจะเกือบล้านบาทครับ
เกือบล้าน
ใช่ครับเพราะว่าเราตีด้วยความที่มูลค่าค่าตัวของเราด้วยในการรับงานของเรา
อ่า อ่า
และ10คนเนี่ยเราก็เชื่อว่าก็น่าจะคนละหลักน่าจะหลายแสนอยู่
ส่วนมากคนที่ฟ้องเนี่ยก็คือเป็นเจ้าเก่าเจ้าประจำ
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าพี่เห็นทุก
จนจำหน้าได้เลย
จำได้
เพจทุกๆอะไรอ่ะมันจะมีแค่คนเดียวที่ชื่อเดียวคือไปเมนทุกอันด้วยคำพูด
ครับ
อ่า
ที่เหมือนกันเราก็ไปแคปคนนั้นไว้แค่คนเดียวในเกือบทุกเพจ
ครับ
หลังจากที่เราประกาศฟ้องนอกจากป้าคนนั้นที่ทักมามีอีกไหม
มีครับมีแล้วก็แต่ว่าช่วงนี้ทัวร์จะเงียบๆหน่อย
อ่า
ใช่ครับเพราะว่าก็หลัง
อาจจะเงาๆหน่อย
เออ
จากฟ้องแล้วก็เราเชื่อว่า ผมก็ยังพูดตามตรงว่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้หลายคนถามว่าการออกมาอย่างเงี้ยแล้วโดนดราม่าอย่างเงี้ย วันนี้ถ้ารู้ว่าโดนดราม่าหนักขนาดไหนจะออกมาไหมผมก็ยังยืนยันว่าจะออกมา
อืม
เพราะว่าผมรู้สึกว่าพอผมออกมาปุ๊บเนี่ย ระบบจัดการในวงการมันบันเทิงหรือว่าวงการลูกทุ่งอ่ะมัน soft ลงเยอะถึงแม้ว่ามันจะหายไม่ขาดแต่มันก็
อ่า
soft ลงเยอะในคนด่าเพราะว่าเราเอาจริง
อ่า
เพราะว่าคนในวงการเพลงลูกทุ่งโดนเยอะ
อืม
นะครับโดนเยอะแล้วไม่มีใครกล้าต่อปากต่อคำเขาเพราะว่าบางคน
กลัวโดนดราม่ากลัวโดนทัวร์ลง
กลัวโดนดราม่ากลัวนั่นกลัวนี่แต่สำหรับผม
กลัวโดนด่า
ผมไม่ได้กลัวและผมกล้าพูดเลยว่าผมขออนุญาต ปฏิวัติให้ได้มากที่สุด
เออ
ให้ได้น้อยที่สุดไม่ต้องจางหายจนแบบหายจนไม่มีหรอก
เออ
แต่ขอให้มันน้อยลงน้อยลงมากที่สุด
อย่างน้อยให้เป็นส่วนหนึ่ง
คุณพี่เชื่อไหมว่าตอนที่มีปัญหากันอะที่แบบไปเตือนกันอะหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วคนโทรมาถามหนูเต็มเลยเกิดอะไรขึ้นหนูยังถามเลยเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้หายโมโหหรือยังเพราะว่าดำเนินคดีไปแล้ว
ครับ
13 นี้
ใจเย็นลงหรือยัง
ถามว่าใจเย็นลงไหมบุคลิกและหน้าตาผมเป็นคนอย่างนี้
จริงๆไม่ได้ใจร้อนอะไรคือมันตามันดุ
ใช่ ใช่
แต่มันไม่
เออ
จะบอกว่า
เราต้องเจอ
ไม่ได้โกรธอะไรใช่ไหม
ไม่ได้โกรธอะไรไม่ได้โกรธนะ
ตอนนี้ไม่โกรธแล้ว
ฮะ
ไม่ได้โกรธดิ
ตอนนี้ไม่โกรธแล้วหรือยังโกรธอยู่
มันก็มีความกดอยู่อีก 50%
เออ
นะครับแต่ว่าเราก็ ปรงขึ้นแล้วแหละเราก็ปรงขึ้นแล้วเราพยายามมองให้เป็นเรื่องสนุกแต่พอคุณไม่หยุดเราก็จำเป็นต้องดำเนินคดีใช่ครับ
ศาลประทับรับฟ้องหรือยังตอนนี้
อะไรนะครับ
13นี้
วันที่13นี้ให้ทนายเอาเอกสารทั้งหมดมาเซ็น
อ่า
แล้วก็ทนายก็จะไปดำเนินการเรียกหมายแล้วครับออกหมายแล้ว
อืม
50รายแรกก่อน
10รายแรกก่อนครับ
และที่มีข้อมูลอยู่อีกประมาณกี่ราย
ค่ะ
ก็มีเยอะนะคะ
ผมแคปไว้ 30-40 รายแต่ว่าเราขอ10รายแรกก่อนให้ได้เห็นกันก่อนว่า
อ่า ประเดิมเหรอประเดิม
ประเดิมว่าผมฟ้องจริงนะว่าผมทำจริง
เอาที่เจ้าเก่าเจ้าประจำ
ใช่ครับ
เป็นกระเช้าได้ไหมหรือว่าต้องเงินเท่านั้น
เงินเท่านั้นสิครับนะครับกระเช้าไม่เอาครับ
จะเอาไปให้พวกพิการทางสายตาใ
อ่า
ครับ
ช่
เราเน้นย้ำตรงนี้เลยนะครับ
วัดที่กันดาร
หลังจากเงินที่เราได้แล้วนะครับผมจะนำไปให้ไม่ว่าจะเป็น
ดีพิการ
มูลนิธิผู้พิการทางสายตา เด็กกำพร้าที่ผมกับแพมมี่คอยเอาอาหารและข้าวของไปให้น้องๆอยู่แล้วแล้วก็วัดที่ขาดแคลนไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าน้ำค่าไฟเราจะลงเอาเงินจากทางนี้ไปช่วยทำบุญครับ
อ่า ข้าวของไปให้
ใช่
โอเคครับขอบคุณคร
ขอบคุณค
ขอบคุณคัรับ
บ
พิเศษก่อน
่ะ
ไม่โมโหอันนี้พูดปกติ
นะ
อันนี้พูดปกติ
พี่ดูแม่ดูตาดุมาก
เอาโดนเลย โดนด้วยไม่ใช่เหรอ
จริง
สบายใจนะไม่พูดนะสบายใจ
ด่าแล้วใช่ไหมด่าแล้วใช่ไหม
อ่ะกล้องนี้ลูกกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้อ่ะพี่การพี่การพี่อาร์แพมมี่อุ้ยตอนนี้นะหนึ่งสอง
สบายใจแล้ว
การทัศนะละ
โอเค
ครับ ครับ
ขอขอบคุณไปถึงทีมผู้บริหารไทบ้านนะครับรวมทีมงานภาพยนตร์ด้วยนะครับที่ยังให้โอกาส ผมได้สร้างสรรค์งานบันทึกภาพยนตร์ใน ภาคสองนี้ต่อนะครับโดยเขาที่คุณได้รับการเพื่อให้สิ่งต่างๆที่ทำให้ผม เป็นนักเรียนไทบ้าน หลังจากที่เราได้ฟังเพลงนะครับโลกหลังความเศร้าไปแล้วของเตตี้ทศนนะครับ เป็นเพลงที่ส่งพลังมากๆเลย นี่เป็นอีกหนึ่งเพลงที่
พี่ขอกล้องนี้หน่อยเด็กๆนิดนึงค่ะหนู
อยู่ในเส้นเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้
ลูกสาวค่ะเออโอเค